สวัสดีครับเด็กๆก็กลับมาพบกันใน อี พี ที่ สิบ แล้วนะครับ มันมีทั้งสองทั้งหมดในซีรีส์ของการทวนข้อสอบ O-Net นะครับ มี สิบสอง อี พี นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบ แล้วก็มันเป็นเรื่องลำดับ เรื่องลำดับเนี่ยจริงๆก็ หนึ่ง พวกเราสบายที่พวกเราไม่ต้องอาศัยความจำใดๆทั้งสิ้น สอง หารูปแบบของมันให้เจอ นะครับ หารูปแบบของความสัมพันธ์ของลำดับและความสัมพันธ์นี้ให้เจอ เดี๋ยวพี่พามาดูว่าหาอย่างไร แล้วก็ข้อนี้เป็นข้อที่ควร กินเรียบ โอเคนะ โอเค ถ้าได้ร้อยเต็มทั้งประเทศ มันก็โอเคไหม ไม่มีปัญหาเลยนะ ได้ร้อยเต็มทั้งประเทศ เรียนน้อยๆแต่ ร้อยนะ ถ้าคนเดียวไม่พอก็เอากับเพื่อนสองคนนะครับ รวมกัน บางทีเกิน โอเค โอเคครับ พี่พามาดูครับ ข้อนี้เป็นข้อที่หนึ่ง ในห้าปีพี่เล่าแบบนี้ ในห้าปีอะครับ มันมีเรื่องลำดับและความสัมพันธ์หรือรูปแบบแบบเนี้ยอยู่แค่ห้าข้อ งั้นหมายถึงว่าเฉลี่ยออกปีละข้อนะครับ แต่ว่าเป็นปีละข้อที่ <coughs> น่าจะ น่าจะได้ นะครับ มันเป็นข้อที่สิบเจ็ดครับ ในข้อที่หนึ่งเป็นข้อที่สิบเจ็ดในปีห้าแปดครับ เขาบอกว่านักเรียนคนหนึ่งได้สังเกตการสร้างรังของ แมลงและได้ผลดังรูป <coughs> วันที่หนึ่งได้แบบนี้ครับ วันที่สองได้แบบนี้ วันที่สามได้แบบนี้ คำถามคือวันที่หกจะได้รัง ทั้งหมดกี่รัง เรามาดูความสัมพันธ์ครับว่าความสัมพันธ์มันเป็นแบบไหน ถ้าพวกเราเห็นเนี่ย พวกเราจะเห็นว่า อ๋อ วันที่หนึ่งเนี่ยมันมีฐานแค่หนึ่ง วันที่สองมีฐานสอง แล้วค่อยขึ้นไป วันที่สามมีฐานสามครับ งั้นวันที่หกก็ต้องมีฐานอยู่หกอันถูกไหม หนึ่ง อ้าว <coughs> ขอวาด <coughs> จริงๆเป็นรังผึ้งแล้วนะ แต่พี่เพื่อให้เร็วขึ้นก็วาดแทนวงกลมได้ มีฐาน ฐานล่างสุดอยู่กี่อันครับ หกอัน เพราะมันเป็นวันที่หก วันที่สามมีสามอัน เห็นไหม วันที่สองมีสองอัน งั้นวันที่หกก็ต้องมีหกอันครับ สาม สี่ ห้า หก ครับ ขึ้นบน พอขึ้นบนมามันก็ต้องอยู่ระหว่างสับวางถูกไหมครับ ก็เหลือ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ ถัดไปก็เหลือสี่ครับ ถัดไปก็เหลือสามครับ ถัดไปก็เหลือสองครับ สุดท้ายเหลือหนึ่งครับ คำถามคือ งั้นนับ นับให้หน่อยว่ามันมีเท่าไหร่ อันนี้มีหกครับ อันนี้มีห้าครับ อันนี้มีสี่ครับ แถวนี้มีสามครับ แถวนี้มีสองแล้วสุดท้ายมีหนึ่งครับ บวกกันให้เร็วๆครับ สี่บวกหกเป็นสิบครับ สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบครับ งั้นเราได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดรัง โอเค นะครับ หรือ ใครถ้าใครจำสูตรไอ พวกนี้พื้นฐานได้ครับ หนึ่งบวกสองบวกไปเรื่อยๆจนถึง n ถ้าใครจำได้เนี่ยมันคือ ต้น อ่า n คูณ n บวกหนึ่งส่วน สอง ข้อนี้ ข้อนี้คืออะไร ข้อนี้คือ หนึ่งบวกสอง บวกไปเรื่อยเรื่อยจนถึง หก ก็จะมีค่าเท่ากับ หก คูณกับ เจ็ด ถูกไหม ส่วนด้วย สอง ครับ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก ครับ ตอบ ยี่สิบเอ็ด เท่ากันนะครับ เราสามารถคิดแบบไหนก็ได้ โอเค ที่ถนัดนะครับ แต่ว่าที่วิธีที่พี่แสดงให้ดูในธรรมชาติที่สุดแล้ว โอเค พี่พามาดูรูปแบบที่สองครับ ที่มันเป็นไปได้ อ่า ข้อที่สอง เออ มันเป็นข้อที่แปลกสำหรับปีนี้ก็คือว่ามันในทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่ปี ห้าแปด จนถึงปี หกสอง อ่ะ ออกเรื่องจำนวนเฉพาะมาแค่ข้อเดียว แล้วก็ แล้วเป็นข้อที่ถือว่าไม่ได้ยากอะไรนะครับ ถ้าจำได้ จำได้ว่าจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่หารลง มีตัวที่หารมันลงตัวคือ หนึ่ง และตัวมันเองเท่านั้น โอเคนะ จำได้ไหม จำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มี หนึ่ง และตัวมันเองเท่านั้นที่หารลงตัว สอง เป็นจำนวนเฉพาะไหม ใช่ เพราะมันมี หนึ่ง และ สอง จำนวนเฉพาะเป็นจำนวนคู่อยู่ตัวเดียวคือ อ่า ที่เป็นบวกนะ ก็คือ สอง นะครับ โอเค เอาพี่พามาดูครับ เขาถามว่าข้อใดแสดงจำนวนเฉพาะระหว่าง สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ระหว่าง ข้อนี้ถ้าโดนหลอกเนี่ย คือคำว่าระหว่างเนี่ย เอา ยี่สิบสอง กับเอา ยี่สิบ เอา สิบสอง กับ ยี่สิบสาม ไหม ไม่เอานะ แต่ถ้าตั้งแต่เนี่ยเอา ระหว่างนะครับ ไม่รวม สิบสอง และ ยี่สิบสาม นะ งั้นข้อที่มี ยี่สิบสาม เอาออกเลยไหม เอาออกเลยนะ โอเค ได้ไปสองข้อแล้ว ทีนี้มาดูกันว่าข้อไหนดี ปรากฏว่าเราดันสังเกตข้อสาม ดูข้อสาม ยี่สิบเอ็ด อะ เราเห็นว่าสามมันหารลงตัวถูกไหม เจ็ดก็หารลงตัว เป็นจำนวนเฉพาะได้ไหม ไม่ได้นะครับ ตอบข้อหนึ่งเลยนะครับ สิบสาม ใช่ สิบเจ็ด ใช่ สิบเก้า ใช่ โอเค พี่พาดูต่อครับ ข้อเจ็ดครับ ข้อเจ็ดเนี่ยมาเพิ่มเกริ่นเล็กๆน้อยๆ เออ ข้อเจ็ด ข้อสาม โทษที ข้อสาม แต่เป็นข้อที่เจ็ดในปี หกสิบ ครับ เด็กชายช้างครับ เขียนตัวอักษรในรูปแบบดังนี้ อ้าว เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบหรือ แพทเทิร์น ของมัน แบบรูป หรือ แพทเทิร์น ของมัน เขาบอกว่า A B B C C D พวกเราดูนะ มันแยกเป็นแบบนี้ A B B C C D อ้าว นี่คือชุดที่หนึ่งครับ ชุดที่สองก็เป็น A B B C C D อ้าว เป็นชุดที่สองครับ ชุดที่สามก็เป็น A B B C C D อ้าว เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันมีรูปแบบแล้ว พวกเราจะเห็นรูปแบบถูกป่ะ งั้นถ้าตัวถัดมา มัน มันควรจะเป็นอะไรครับ มันก็ควรจะเป็น A B B C C D ถูกไหม ถัดมาอีกก็เป็น A B B C C D ถ้าเขียน ถ้าเขาเขียนตัวอักษรไปเรื่อยๆ เขาถามว่าอักษรในลำดับที่ สี่สิบเก้า คือข้อใด ข้อนี้สมมุติถ้าคิดอะไรไม่ออกเลยเนี่ย ถ้าเรามีเวลาว่างมากพอรู้ไหม เขียนไปเลยนะครับ เขียนไปได้อย่างธรรมชาติเลย ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าข้ออื่นเราทำได้หมดแล้วไง โอเคนะ โอเค แต่ถ้าสมมุติว่าจะมีวิธีคิด คิดแบบนี้ครับ พวกเราเห็นรูปแบบแบบนี้ไหม เวลาคิดนะ เขียนแบบนี้มันจะทำให้ดูง่ายขึ้น มีรูปแบบของของมันคือ A B B C C D มันใช้ตัวอักษรทั้งหมดกี่ตัวครับ หกตัวเนาะในการสร้างรูปแบบแบบนี้ งั้นบรรทัดที่สอง สมมติถ้าเรียง แต่ว่าเรียงเรียงมาอีกหนึ่งบรรทัด มันเป็น A B B C C D เหมือนกัน ก็ใช้อีกหกตัวถูกไหม เพราะฉะนั้นตัวสุดนี่ตัวสุดท้ายคือลำดับที่หก ตัวสุดท้ายคือลำดับที่สิบสองครับ แล้วมันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ งั้นจาก สิบสอง บวก หก ก็เป็น สิบแปด ครับ สิบแปด บวก หก ก็เป็น ยี่สิบสี่ ครับ ยี่สิบสี่ บวก หก ก็จะเป็น สามสิบ ครับ สามสิบ บวก หก ก็เป็น สามสิบหก สามสิบหก บวก หก ก็เป็น สี่สิบสอง ครับ สี่สิบสอง บวก หก เป็น สี่สิบแปด งั้นเราได้แบบรูปตัวสุดท้ายครับ A B B C C D ตัวสุดท้ายเนี่ยมันคือตัวตัวสุดท้ายคือตัว D คือตัวที่ สี่สิบแปด แต่เขาถามตัวที่ สี่สิบแปด หรือ สี่สิบเก้า ครับ สี่สิบเก้า งั้นพวกเราตอบอะไรครับ ถ้าตอบ D dog นี่หงายหลังเลยนะ ไอ้นั้นสายฮานะครับ สี่สิบเก้า ก็ต้องกลับมาเป็น A B B C C D นะครับ สี่สิบเก้า ก็กลายเป็น A ง่ายไหม ง่ายนะ ง่ายนะ ไม่ยาก ไม่ลำบากอะไรเลย อภิพาดูต่อครับ โอเคครับ ข้อสี่ครับ ข้อสี่นี่มันเป็นข้อที่ สิบสี่ ในปี หกสิบเอ็ด ครับ พิจารณาแบบรูปต่อไปนี้ โอเค เรามาพิจารณาแบบรูปต่อไปนี้กัน เขาบอกว่ารูปที่หนึ่งคือ สองร้อย รูปที่สอง รูปที่หนึ่งคือ สองร้อย ครับ รูปที่สองคือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า รูปที่สามคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รูปที่สี่คือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รูปที่ห้าคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ รูปที่หกคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เขาถามรูปที่แปด รูปที่แปด อ่ะ ง่ายก่อนตัดช้อยไหนก่อน รูปที่แปดมันควรจะเป็นสี่เหลี่ยมสีเหลือง หรือว่าเป็นหกเหลี่ยมสีฟ้าครับ เลขคู่มันเป็นสี่เหลี่ยมถูกไหม เอ้ย เลขคี่มันเป็นสี่เหลี่ยมครับ เลขคู่มันต้องเป็นหกเหลี่ยม งั้นตัดข้อสองกับข้อสี่ออกครับ ทีนี้มันดูตัวเลขข้างในบ้าง จากหนึ่งร้อยไป หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เอ้ย จากสองร้อยไปหนึ่งร้อยแปดสิบห้า มันหายไปสิบห้าถูกไหมครับ เออ จากหนึ่งร้อยแปดสิบห้าไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็หายไปสิบห้า จากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหายลบสิบห้าก็เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า งั้นรูปที่เจ็ดก็ควรจะเป็นสี่เหลี่ยม ที่ลบไปสิบห้าถูกไหมครับ ลบไปสิบห้าก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยสิบครับ หนึ่งร้อยสิบ พอสี่เหลี่ยมแล้วก็กลายเป็นหกเหลี่ยม ผิด สอง สาม สี่ ห้า หก หกเหลี่ยมนะครับ ลบไป สิบห้า ก็จะเท่ากับ เก้าสิบห้า นั่นเอง ตอบข้อหนึ่งเลยครับ พวกเราดูนะว่า ปีหกหนึ่งเป็นแบบนี้ แล้วปีหกสองอ่ะ ปีหกสองออกคล้ายๆกันเลยแค่เพิ่มความซับซ้อนมาอีกนิดเดียวนะครับ เรามาดูกันกับปีหกสอง ข้อที่สิบสี่เหมือนกัน เขียนตัวเลขลงในบัตรสี่เหลี่ยมครับ กับวงกลมได้เป็นแบบนี้ เขาถามว่าแล้วรูปสี่เหลี่ยมใบที่เจ็ดและวงกลมใบที่เจ็ดตรงกับข้อใด โอเคครับ งั้นเรามาดูทีละอัน เราดูสี่เหลี่ยมก่อนก็ได้ครับ มาดูสี่เหลี่ยม เอ๊ะ จาก สี่สิบห้า เหลือ สามสิบเก้า เกิดอะไรขึ้นครับ หายไปหก ถูกไหม ลบไปหก จาก สามสิบเก้า เหลือ สามสิบสาม ก็หายไปหกเหมือนกัน อ่า เราได้รูปแบบแล้วว่าแต่ละอันมันหายไปหก ถูกไหมครับ สามสิบสาม หายไปหก ก็เหลือ ยี่สิบเจ็ด งั้นรูปที่ห้า ก็ต้องหายไปหกครับ เหลือสี่เหลี่ยมที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ รูปที่หกครับ หายไปหกอีก ก็เหลือ สิบห้า ถูกไหม รูปที่เจ็ด เป็นรูปที่เราก็ต้องการหาครับ เหลือ ลบหกครับ เหลือ เก้า นั่นเองนะครับ โอเค พี่พาวดูต่อครับว่าแล้ววงกลมล่ะ จากสองกลายเป็น เก้า งั้นบวกเจ็ดแล้ว จาก เก้า กลายเป็น สิบหก งั้นบวกเจ็ดแล้ว จาก สิบหก กลายเป็น ยี่สิบสาม งั้นก็บวกเจ็ดแล้ว งั้นลำดับที่ห้าควรเป็นอะไรครับ เป็นวงกลมที่ สามสิบ ถูกไหม เพราะมันบวกเจ็ด แล้วถ้าบวกเจ็ดไปอีกก็เป็นวงกลมที่ สามสิบเจ็ด แล้วถ้าบวกเอ บวกเจ็ดไปอีกก็กลายเป็น สี่สิบสี่ นะครับ ตอบข้อไหนดี ตอบข้อสองนะครับ บริบูรณ์มากครับ เอ่อ เรื่องรูปแบบ แบบรูป ลำดับ อะไรพวกนี้ครับ จริงๆ เหมือนที่พี่เล่าว่ามันไม่มี มันไม่มีเนื้อหา มันไม่ใช้สัญชาตญาณนะครับ instinction ins ใช่ไหม ไม่ใช่ จำศัพท์ผิดด้วย อ่า มัน intuition เออ มันเป็นสัญชาตญาณอะ มันเป็น อ่า มันเป็น มันเป็นสัญชาตญาณที่พวกเราน่าจะได้ โอเค นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ